เพลงต่อไปเป็นการตัดบทครับผมก็เป็นเพลงสะกลน,นะครับผมที่เลือกมาร้องนะก็เพลงนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินมาก่อนแน่นอนถ้าเกิดใครเคยได้ยินแล้วก็ร้องตามกันได้ก็ทำกันไปได้นะครับผมโอเคเพลงนี้ครับผม Right Here Waiting well, ครับ 아. เรบคุณรับขอบคุณรับเราชิลกันไปไหมเนี่ยเริ่มเริ่มโมงยังครับฮะโม่อ๋ออุขอบค,ครับโอ้ยโถมาสแสดงมาตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมกุหลาบตากแดดจ้โถกุหลาบส,สวยสวยเฮ้ครับโอเค